บทที่ 19 กาเมสุมิจฉาจาร เสร็จจากการรับประทานอาหาร ลูกชายสองคนของดร.กฤษก็หาวอดวอด พระเจริญจึงให้สามเณรตุ้ยพาไปนอนในห้องเด็กชายสำริดซึ่งเจ้าของห้องไปเล่นอยู่กับเด็กชายฝาแฝดที่สำนักชี ไปคุยกันข้างบนดีกว่าจะได้ไม่มีใครมากวนคืนอยู่ข้างล่างไปเดี๋ยวคนโน้นมาคนนี้มา เจ้าของกุฏิบอกอาคันตุกะทั้งสอง แล้วจึงสั่งสามเณรตุ้ยว่า ถ้ามีคนมาหาให้บอกเขาว่าสมภารมีแขกอีก2 ชั่วโมงจะลงมา คุยกัน2 ชั่วโมงพอไหม ประโยคหลังท่านถามดร.กฤษ คงพอกระมังครับ ถ้าวันนี้ยังคุยไม่จบวันหน้าผมจะมาคุยต่อ บุรุษวัย31สนองขณะเดินตามท่านขึ้นไปยังชั้นบน เมื่อขึ้นมานั่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสมภารวัย30จึงพูดขึ้นว่า ไม่ได้เจอกันมาตั้ง10 กว่าปีคราวที่แล้วยังไม่ทันคุยก็รีบกลับเสียก่อน น้ำเสียงไม่บ่งบอกว่าประชดประชัน ครับผมไม่มีเวลาจริงๆตั้งแต่จบด็อกเตอร์มาก็ทำงานงกๆความจนนะครับท่านเดี๋ยวนี้ค่อยยังชั่วขึ้นคุณพิมพาเขาฐานะดีมีอันจะกินผมก็เลยไม่ลำบากมากเหมือนแต่ก่อน สมบัติตกทอดนะคะท่านบรรพบุรุษหาไว้ให้ดิฉันก็เลยไม่ต้องลำบาก ภรรยาดร.กฤษกราบเรียน คนรุ่นเก่าเขามองการไกลนะอุตส่าห์อดออมเก็บหอมรอมริบไว้ให้ลูกหลานเหมือนโยมยายอาตมาตระหนี่ทีเหนียวหาตัวจับยาก คนบางม่วงหมู่เขารู้ดีเขาว่ายายจางนะขี้เหนียวชะมัดเลยอาตมาขอเงินซื้อชุดลูกเสือขอ100โยมยายให้10 บาทก็เลยต้องใช้วิธีขโมย ท่านพูดยิ้มยิ้ม ขโมยไปเท่าไหร่ครับคนเป็นเพื่อนเก่าถามอย่างรู้ทัน คนเป็นพระจึงต้องตอบตามตรงว่า150แหม มันก็ต้องเอากำไรกันบ้างสิ อีกอย่างหนึ่งก็ใช่ว่าโยมยายยากจนข้นแค้นมีเงินเป็นไหหายรวยที่สุดในตำบลก็ว่าได้ ท่านรู้สึกมีความสุขเมื่อได้พูดถึงบุพการีที่แสนรักและเคารพ โยมยายท่านยังอยู่หรือคะ สตรีที่ชื่อพิมพาถาม เสียแล้วจ้ะโยมเสียไปเมื่อก่อนหน้าที่อาตมาจะย้ายมาอยู่วัดนี้ไม่นาน อายุตั้ง99ขาดอีกไม่กี่วันก็จะครบ100อาตมาเคยพูดเล่นๆกับโยมยายว่าให้อยู่ถึง101 ปี ไม่ยักกระทำตามสัญญา ก็ท่านพูดเล่นๆนี่ครับถ้าพูดจริงโยมยายอาจทำตามสัญญาก็ได้ คนเป็นด็อกเตอร์พูดยิ้มยิ้ม นั่นสินะ เอาละโยมด็อกเตอร์เล่าเรื่องไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสให้อาตมาฟังบ้าง อาตมาอยากรู้ ครับผมจะเล่าถวาย แล้วบุรุษวัย31จึงเล่าว่า เพราะเงิน5 ช่างที่ท่านกรุณาให้แก่ผมผมจึงมีทุนไปเรียนต่อคือพอจบมัธยม3ผมก็ไปอาศัยอยู่กับญาติห่างๆที่บางกอก ญาติคนนี้ก็ทำงานเป็นแม่บ้านทูต ในเวลาต่อมาทูตถูกส่งไปประจำที่ประเทศฝรั่งเศสจึงชวนญาติผมไปเพราะรัฐบาลยอมจ่ายเงินให้แม่บ้านด้วย ทูตคนนี้เขามีภรรยาและลูก2 คน ญาติผมซึ่งเป็นแม่บ้านก็ขออนุญาตให้ผมไปเรียนที่นั่นเขาก็ใจดีให้ผมไปผมก็ช่วยเขาทำงานสารพัดช่วยเลี้ยงลูกด้วย แม่ผมสอนไว้ว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ผมก็นำไปประพฤติปฏิบัติเขาก็เมตตาผมผมได้เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายซึ่งเขาเรียกว่าไฮสคูล พอจบก็เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยปารีส เรียนได้2 ปีทูตก็หมดวาระต้องกลับเมืองไทย ญาติผมก็ต้องกลับด้วย ผมก็ตกที่นั่งลำบากเพราะขาดคนอุปการะ แต่ในที่สุดทูตเขาก็ช่วยฝากฝังกับคนที่มาใหม่ ผมก็เลยเรียนจนจบปริญญาตรีได้โดยไม่ลำบากนัก พอจบตรีก็ต่อโทอีก2 ปี เมื่อทูตคนที่สองอยู่ครบวาระก็ต้องกลับเมืองไทยแต่คราวนี้ผมไม่เดือดร้อนเพราะจบปริญญาโทแล้วผมก็หางานทำและเก็บเงินไว้เพื่อเรียนต่อปริญญาเอก ได้เงินพอสมควรแล้วผมก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เวลาผ่านไปอีก4 ปีผมก็จบปริญญาเอก รวมเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศฝรั่งเศสถึง12 ปี กลับมาผมก็ได้งานทำและได้แต่งงานกับคุณพิมพาอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ โยมพิมพาอาตมาถามจริงๆเถอะ โยมออกขาวแล้วก็สวยไงมาแต่งงานกับคนตัวดำๆอย่างด็อกเตอร์กฤษล่ะ ท่านเย้าภรรยาเพื่อนเก่า สตรีผิวขาวรู้สึกเขินจึงตอบอ้อมแอมว่า ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคงจะเป็นเพราะบุพเพสันนิวาส ท่านไม่รู้อะไรผมน่ะ ดำแต่นอกในแผ้วผ่องเนื้อนพคุณนะครับ คุณพิมพาเธอเห็นรูปทองของผมก็เลยยอมเสี่ยงพวงมาลัยมาให้ ด็อกเตอร์หนุ่มกล่าวแก้ อย่างนั้นหรอกหรือ โยมพิมพาเห็นรูปทองของเพื่อนอาตมาหรือ ถามยิ้มยิ้ม ถ้าจะให้ดิฉันพูดตรงๆก็คงต้องกราบเรียนว่าดิฉันยังไม่เคยเห็นค่ะ ยังไม่เคยเห็นสังทองเห็นแต่เจ้าเงาะแต่ดิฉันก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจแต่ประการใด แม้จะถูกญาติพี่น้องค่อนแคะดิฉันก็ไม่ถือสา ดิฉันคิดว่าคนรูปชั่วตัวดำแต่น้ำใจดีก็ยังประเสริฐกว่าคนหน้าตาดีแต่ใจตรงข้ามดิฉันเรียนท่านตามตรงค่ะว่าที่เลือกแต่งงานกับคุณกฤษเพราะดิฉันคิดว่าเขาจะต้องไม่นอกใจดิฉัน เพราะหน้าตาอย่างเขาคงไม่มีผู้หญิงคนไหนคิดจะแย่งไปจากดิฉัน ถ้าเลือกแต่งงานกับคนหล่อๆดิฉันกลัวจะถูกแย่งค่ะ คงทนไม่ได้ถ้าต้องเป็นเช่นนั้น สตรีวัยใกล้30บอกความในใจ แหมดีจริงๆโยมด็อกเตอร์โชคดีที่ได้ศรีภรรยาเช่นโยมพิมพา พูดถึงเรื่องนี้ทำให้อาตมานึกถึงภรรยาของเพื่อนสองคน อยากฟังไหมอาตมาจะเล่าให้ฟัง อยากครับ อยากค่ะ สองสามีภรรยาตอบพร้อมกัน โยมด็อกเตอร์จำเพื่อนที่ชื่อวันชัยกับมิ่งเมืองได้ไหมที่เรียนมาด้วยกันตอนอยู่มัธยม3น่ะ จำได้ครับ เจ้าวันชัยรูปร่างอ้วนล่ำผิวสองสี ส่วนเจ้ามิ่งเมืองรูปร่างผอมสูงแขนขายาวคล้ายๆท่าน ดร.กฤษตอบ นั่นแหละอาตมากำลังจะเล่าเรื่องภรรยาของเพื่อนสองคนนี้ให้ฟัง แหมเรียกภรรยาฟังดูเป็นทางการไปขออนุญาตเรียกว่าเมียก็แล้วกันนะ วันชัยกับมิ่งเมืองเขาอยู่ที่ไหนครับทำงานอะไร คนอายุ31ถามถึงเพื่อนเก่า วันชัยเป็นผู้ช่วยนายสถานีรถไฟพิจิตรส่วนมิ่งเมืองเป็นปลัดอำเภออยู่พิษณุโลก ภิกษุวัย30ตอบ ท่านเคยไปหาเขาไหมครับ เคยสิก็กำลังจะเล่าอยู่นี่ไงใจเย็นๆอดใจไว้เดี๋ยวจะเล่าอะไรดีๆให้ฟัง ครั้นคนเป็นคฤหัสถ์ไม่ซักถามคนเป็นบรรพชิตจึงเล่าว่า อาตมาไม่อยากบวชพระเพราะเกลียดพระ พอโยมแม่มาขอให้บวชก็เลยหนีไปหาเพื่อนสองคนนี้คิดว่าจะไปอยู่กับเพื่อนให้สบายอกสบายใจสักเดือนสองเดือนค่อยกลับบ้าน ทำไมท่านถึงเกลียดพระล่ะคะ นางพิมพาถาม ไม่เกลียดได้ยังไงละโยมอาตมาเกือบจะต้องตายก็เพราะพระ แล้วท่านจึงเล่าเรื่องหลวงตาตโนดให้สองสามีภรรยาฟัง และสรุปว่า ถ้าไม่ได้โยมหมั่นช่วยชีวิตเอาไว้อาตมาก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ พูดด้วยความซาบซึ้งในบุญคุณของหมอจีนใจอารีผู้นั้น แต่อย่าลืมนะขอประทานโทษโบราณท่านสอนไว้ว่าเกลียดขี้ขี้ตาม อาตมาเกลียดพระ เลยต้องมาเป็นพระ ตกลงว่าท่านไปหาเจ้าวันชัยกับเจ้ามิ่งเมืองหรือครับ ถูกแล้ว อาตมาก็ออกจากบ้านใส่เสื้อเวสปอยต์กางเกงจากห้างไนติงเกล แต่ปะตรงขาเพราะถูกเจ้าโทนสุนัขของป้ากัดจนขากางเกงขาดมันอาฆาตอาตมาเพราะเคยไปขว้างหัวมัน ไปอยู่บางกอก4 ปีกลับมาบ้านก็ยังไม่ลืมกัดอาตมาจนได้ ท่านเล่าเรื่องเจ้าโทนเป็นของแถม แล้วจึงเล่าต่อ อาตมาก็แต่งให้หล่อตามความนิยมสมัยนั้น มีผ้าขาวม้าคาดพุงใส่หมวกหนังแต่ขอโทษเถอะขาดเป็นรูโหว่เลย แล้วก็ใส่นาฬิกาไวเลอร์ที่โยมแม่ซื้อให้ โอ้ยยี่ห้อดังเสียด้วยคงแพงนะครับดร.กฤษอดพูดไม่ได้ แต่มันไม่เดินหรอกนะ จะเอาไปแก้ก็ไม่มีเงินโยมแม่ไม่ให้ โยมแม่บอกว่าจะต้องไปก้งไปแก้ให้เสียเงินทำไมไม่มีใครรู้หรอก ก็จริงอย่างที่โยมแม่ว่าแต่ไม่จริงสำหรับอาตมา ใส่นาฬิกาเรือนนี้ก็ต้องคอยดูตะวันเผื่อใครเขาถามเวลาจะได้บอกเขาถูกอย่างเช่นเวลาดวงอาทิตย์ตรงศีรษะก็บอกเขาว่าเที่ยงเขาก็ว่านาฬิกาบอกเวลาเที่ยง10 นาที อาตมาก็บอกของผมก็เท่ากันนั่นแหละ พูดอย่างนี้ก็รอดตัวไปได้ครั้งหนึ่งหนึ่ง คนเป็นพระเล่ายิ้มยิ้มเมื่อคนฟังไม่ซักถามจึงเล่าต่อ สรุปก็คือมีเสื้อผ้าไปชุดเดียวแล้วก็ผ้าขาวม้าคาดพุงอีกหนึ่งผืน แต่เพื่อให้คนเขารู้ว่ากำลังเดินทางก็ต้องมีกระเป๋าเสื้อผ้า อาตมาก็ถือกระเป๋าเสื่อจันทบูรไปด้วยใบหนึ่งไปขึ้นรถไฟที่สถานีลพบุรี จะไปลงพิจิตรก่อนแล้วค่อยไปพิษณุโลก รถถึงพิจิตรเย็นๆเพื่อนเห็นก็ดีใจกระโดดกอดเลยถามว่ามึงมายังไงนี่ พวกผู้ชายก็พูดกูมึงกันนะโยมพิมพา ท่านบอกภรรยาดร.กฤษค่ะเป็นเรื่องปกติของผู้ชายนี่คะ ถูกแล้วถ้าไม่พูดอย่างนี้เขาก็หาว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย เอาละอาตมาก็จะเล่าต่อคือเพื่อนคนนี้ชื่อวันชัยเขาก็ดีอกดีใจที่อาตมาไปหาแล้วก็พาไปบ้าน แต่ขอโทษเถอะ เมียเขามองค้อนเลยค้อนขวับขวับตาเหลือกตาปลิ้นนี่ค้อนอย่างนี้ ท่านทำท่าทางประกอบยังผลให้สองสามีภรรยาหัวเราะคิกๆด้วยรู้สึกขำ อ้าวจริงๆนะเขาค้อนอย่างนี้จริงๆแม้เอาตาด่าเรา แล้วสามีเขาว่ายังไงคะ นางพิมพาถาม เขาไม่เห็นต่อหน้าผัวก็ทำเป็นยิ้มแย้มพอผัวเผลอก็ใช้ตาด่าเรา แต่เพื่อนอาตมาดีมากเขาก็ให้เมียหุงหาอาหารมาให้เรากินอ้อแม่คนนี้ก็ชื่อบุญตารูปร่างอ้วนจ้ำม่ำเลยโอ้โหอาตมางี้เจ็บจี๊ดจี๊ดในหัวใจถูกเขาเอาตาด่าเอาจมูกด่าเขาเห็นอาตมาแต่งตัวซอมซ่อคงกลัวจะมาขอเงินผัวเขามั้ง คนอย่างอาตมาไม่เคยขอเงินใครใช้เว้นเสียแต่โยมแม่กับโยมยาย นอกนั้นไม่เคยรบกวนใคร น้อยรู้จักอาตมาน้อยไปซะแล้ว แล้วท่านโกรธไหมครับดร.กฤษถามตรงๆโกรธสิโกรธจนแทบจะกั้นใจตายไปเลยทีเดียว ก็ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนกรรมฐานยังกำหนดโกรธหนอไม่เป็น ตอบยิ้มยิ้ม แล้วท่านทานข้าวลงหรือคะภรรยาเพื่อนทำกิริยาอย่างนั้นท่านทานลงไหมคะ ภรรยาดร.กฤษถาม ก็ไม่ลงนะสิอาตมาก็คิดว่าเอ๊ะอยู่ไม่ได้สิละ มาเจอนางยักษ์เข้าเจ้าวันชัยมันมีเมียเป็นยักษ์ อาตมาก็เลยออกอุบายถามว่าเฮ้ยชัยมีรถที่จะไปพิษณุโลกไหม ค่ำๆอย่างนี้พอมีรถไปพิษณุโลกไหม เขาก็ตอบว่ามีขบวนสุดท้ายมาจากบางกอกถึงที่นี่ราวๆทุ่ม และจะถึงพิษณุโลกประมาณ3 ทุ่ม อาตมาก็เลยจะมาหาเจ้ามิ่งเมืองไปวันนี้เลย พออาตมาพูดอย่างนี้ยายบุญตายิ้มเลยยิ้มทั้งปากทั้งตาคงดีใจที่อาตมาจะไปเสียให้พ้นหูพ้นตา ยายคนนี้ร้ายกาจเหลือเกิน แล้วเจ้าวันชัยว่าอย่างไรบ้างครับ บุรุษวัย31ถาม เขาก็ไม่อยากให้ไปบอกอยู่คุยกันสัก 3-4 คืนแล้วค่อยไป อาตมาก็อ้างว่ามีธุระด่วนต้องไปคืนนี้ให้ได้ พอรู้ว่าอาตมาจะไปยายบุญตาก็ยกสำรับไปเก็บ ยกไม่ยกเปล่าแม้เดินลงส้นตึงๆจนบ้านสะเทือนความที่แกอ้วนแกก็เดินก้นบิดไปบิดมาอาตมาก็นึกเอาอีกแล้วยายคนนี้เอาตูดด่ากูอีกแล้ว ขอประทานโทษนะโยมพิมพาอย่าหาว่าอาตมาพูดไม่สุภาพตอนนั้นอาตมาคิดอย่างนี้จริงๆดิฉันไม่คิดหรอกค่ะถ้าดิฉันเป็นอย่างท่านก็คงคิดเช่นนั้นเหมือนกัน ตกลงว่าท่านไม่ได้ค้างบ้านนั้นหรือคะ ค้างไม่ได้สิอาตมาก็รีบเพ่นพอรถมาเจ้าวันชัยก็เอาตั๋วมาให้ใบหนึ่ง อาตมาก็บอกลายายบุญตาแหมยายนี่แกเก่ง ยิ้มได้ทั้งตาทั้งปากราวกับว่าดีใจเหลือเกินที่อาตมาไปเสียได้ อาตมาก็ตั้งปณิธานไว้เลยว่าจะไม่ขอมาเหยียบบ้านนี้อีก แล้วท่านพบเจ้ามิ่งเมืองไหมครับ คนเป็นด็อกเตอร์อยากรู้ พบสิอาตมาไปถึง3 ทุ่มลงจากรถไฟแล้วก็เรียกสามล้อบอกไปส่งที่บ้านปลัดมิ่งเมืองด้วย สามล้อก็พาไปส่งพอจะจ่ายค่าสามล้อ ตายจริงกระเป๋าสตางค์หาย นึกโกรธยายบุญตาว่าทำให้เราโชคร้ายเงินทองหายหมด เจ้ามิ่งเมืองก็เลยต้องจ่ายค่าสามล้อให้ เท่าไหร่คะ คือดิฉันอยากทราบว่าตอนนั้นค่าสามล้อแพงหรือเปล่า ภรรยาด็อกเตอร์กฤษอยากรู้50 สตางค์ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คง2 บาท พระเจริญตอบ แล้วเจ้ามิ่งเมืองดีใจไหมครับที่ท่านมาหา ดีใจสิเขากำลังจะไปอยู่เวรพออาตมาไปก็สั่งเมียชื่อคุณนายแดง ชื่อจริงชื่อพรทิพย์ เขาก็สั่งเมียให้หาข้าวหาปลาให้มาให้อาตมาทาน คุณนายแดงนี่ผิดกับยายบุญตา หน้ามือเป็นหลังมือเลยเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งใจสนทนาพอยกสำรับมาอาตมาก็เขินทานไม่ลงทั้งที่หิวแสนหิวคุณนายแดงคงจะรู้ทันเลยบอกคุณพี่ทานตามสบายดิฉันขอไปเตรียมของหวานในครัวก่อน พอเขาไปลับตาอาตมาก็กินเอากินเอาเพราะหิวมาก สักครู่เขาก็ยกไข่หวานมาให้แล้วก็ลุกออกไปอาตมาก็ว่าซะอิ่มแปร่ทั้งข้าวทั้งหวาน พออาตมาอิ่มข้าวคุณนายแดงก็จัดการไปปูที่หลับที่นอนให้เจ้ามิ่งเมืองก็ไปอยู่เวรที่อำเภอ รุ่งเช้าอาตมาก็หิ้วตะกร้าเดินตามคุณนายไปจ่ายตลาด แม่ค้าเขาก็ทักว่าคุณนายไปได้คนใช้มาจากไหนคะ อาตมาอายจนหน้าชาเลย รีบยกมือไหว้เขาบอกว่าผมไม่ใช่คนใช้หรอกครับผมเป็นเพื่อนกับปลัด เขาคงจะเห็นอาตมาแต่งตัวปอนๆเลยคิดว่าเป็นคนใช้ คุณนายแดงก็รีบแก้ต่างให้ว่า ไม่ใช่คนใช้หรอกค่ะเขาเป็นเพื่อนของสามีฉัน แม่ค้าเลยรีบขอโทษอาตมาบอกขอโทษนะคะดิฉันล้อคุณนายเขาเล่นทุกทีเห็นมาจ่ายตลาดคนเดียววันนี้มีคนถือตะกร้าเดินตามก็เลยล้อเล่นอย่าถือสาเลยนะคะ อาตมาก็เลยค่อยใจชื้น สรุปใจความก็คืออาตมาอยู่บ้านเจ้ามิ่งเมืองเดือนหนึ่งเต็มๆช่วยเขาทำงานตัวเป็นเกลียวพ่อแม่คุณนายแดงเขาทำขี้ไต้ขายอาตมาก็ช่วยทำทุกวัน ในที่สุดเขาคงจะสมเพชอาตมาที่มีเสื้อผ้าชุดเดียวเลยแอบไปซื้อมาให้ใหม่2 ชุดแล้วก็เอาชุดเก่าโยนทิ้งน้ำไป พออยู่บ้านนี้ครบเดือนอาตมาก็ลากลับสิงห์บุรีโยมแม่ก็ขอร้องให้บวช ก็เลยบวชมาจนทุกวันนี้ เรื่องที่เล่าให้ฟังก็เพื่อจะฝากข้อคิดว่า แม่บ้านสำคัญที่สุดถ้าแม่บ้านดีสามีก็จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อย่างเจ้ามิ่งเมืองตอนนี้เป็นนายอำเภอแล้วและในอนาคตเขาจะต้องได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างแน่นอนเพราะได้เมียดีแล้วเจ้าวันชัยล่ะครับ ดร.กฤษถาม ก็ยังเป็นผู้ช่วยนายสถานีอยู่เขาเขียนจดหมายมาเล่าให้อาตมาฟังว่าพออาตมากลับมาแล้วรุ่งขึ้นอีกปียายบุญตาก็ตาย ก่อนตายอยากจะมาขออโหสิกรรมอาตมา ถามผัวเขาว่าเพื่อนคุณที่เคยมาบ้านเราเมื่อปีที่แล้วน่ะอยู่ที่ไหน ผัวเขาก็บอกตอนนี้ท่านบวชเป็นพระเขาก็บอกอยากจะมาขออโหสิกรรมแต่ยังไม่ทันได้มาก็ตายลงเสียก่อน น่าเศร้านะคะ แหมดิฉันฟังแล้วใจคอไม่ดีเลย ท่านคะ พูดถึงเมียดีพี่สาวดิฉันก็เป็นเมียที่ดีเพียบพร้อมทุกอย่างสวยก็สวยแต่ทำไมพี่เขยถึงนอกใจแอบไปได้แม่ม่ายลูกติดมาเป็นเมียน้อยเป็นผู้หญิงที่ไม่มีทั้งการศึกษาและชาติสกุล จนก็จนแก่ก็แก่หน้าดำแถมยังเป็นฝ้ามีลูกติดอายุ15แต่ทำไมพี่เขยดิฉันไปหลงจนไม่กลับมาหาลูกเมีย พ่อแม่ดิฉันโกรธมากเพราะพี่เขยไม่เอาใจใส่ลูกตัวเองแต่ไปเอาใจใส่ลูกแม่ม่ายคนนั้น มีคนเขาบอกว่าพี่เขยถูกเสน่ห์ ผู้หญิงคงเอาของสกปรกให้กินถึงได้หลงมืดบอดถึงปานนั้น หน้าตาก็ดำคล้ำเศร้าหมองหมดราศีเลยค่ะก็เป็นปลัดอำเภอจนจะได้เป็นนายอำเภออยู่แล้วพอประพฤติชั่วก็หมดเลยหน้าที่การงานพังพินาศถูกสอบสวนจนเกือบถูกออกจากราชการดิฉันเองก็แค้นแทนพี่สาวแต่เดี๋ยวนี้หายแค้นแล้วค่ะพอเห็นเขาประสบเคราะห์กรรมดิฉันก็อโหสิให้ เขาประสบเคราะห์กรรมอะไรละโยม ถูกชายชู้ของผู้หญิงคนนั้นยิงค่ะคือผู้หญิงเขาเจ้าชู้มีผู้ชายมาติดพันมากทั้งที่สวยก็ไม่สวย ชายชู้ก็จะยิงพี่เขยให้ตายแต่กรรมเขาคงหนักเพราะเขาไม่ตาย ลูกปืนไปฝังอยู่ที่ไขสันหลังทำให้เป็นอัมพาตผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมเลี้ยงเพราะคงจะเห็นว่าไม่มีประโยชน์กับเขาแล้วเลยจับใส่เรือพายมาทิ้งไว้ที่ท่าน้ำหน้าบ้านพี่สาวดิฉัน พี่ก็เลยจำใจต้องเก็บมาเลี้ยงแต่ก็ไม่ได้ดูแลดิบดีอะไรเพราะแค้นใจว่าตอนดีๆไปหลงคนอื่นพอจะตายกลับมาอยู่กับเขา ตอนนี้พี่เขยก็นอนใช้กรรมอยู่ค่ะและดูท่าทางจะตายยาก ผู้ชายที่เจ้าชู้ดิฉันอยากให้พบกับจุดจบแบบนี้ทุกคน ดิฉันคิดอย่างนี้บาปไหมคะ บาปสิโยมอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยใครเขาทำกรรมชั่วมันก็เรื่องของเขาอาตมาจะให้คตินะโปรดจำไว้เลยว่า อย่าเอากิเลสของคนอื่นมาใส่ตัว อย่ารู้ความชั่วของคนอื่นแล้วเอามาใส่สมอง วุ่นวายตัวเองเปล่าๆจำไว้นะใครเขาทำชั่วก็ได้รับวิบากแห่งกรรมชั่วนั้นโดยที่เราไม่ต้องไปแช่งเขา ให้คิดเสียว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะโยมนะ ค่ะดิฉันจะพยายามทำตามที่ท่านสอนและดิฉันก็มั่นใจว่าคุณกฤษคงจะไม่ทำอย่างพี่เขยดิฉันทำใช่ไหมคะ หล่อนถามสามี แน่นอนเพราะผมไม่ต้องการทำบาปผิดศีลข้อกาเมนี่บาปมากใช่ไหมครับท่าน ตามคัมภีร์บอกว่าต้องไปตกนรกปีนต้นงิ้วเป็นเวลานานถึง14มหากัปซึ่งเป็นระยะเวลายาวนานมาก พ้นจากนรกแล้วเศษกรรมยังตามมาให้ผลอีกคือต้องเกิดเป็นลาตัวเมียอีก500ชาติเป็นโค500ชาติคนพิการตาบอดมาแต่กำเนิด500ชาติหูหนวกมาแต่กำเนิด500ชาติกระเทย500ชาติ สตรี500ชาติรวมแล้วก็ 3,000 ชาติในส่วนที่เป็นเศษกรรม งั้นก็น่าสงสารคนที่ผิดศีลข้อนี้นะครับเขาไม่รู้เลยว่าแค่ความสุขเพียงชั่วแล่นจะต้องทุกข์อย่างแสนสาหัสผมกลัวจริงๆไม่คิดทำชั่วเลยชาติหน้าผมอยากเกิดเป็นผู้ชายอีกด็อกเตอร์วัย31บอกเพื่อนเก่า